พี่น้องมาเส้นแสบน้ำกันนะคะมีน้ำตกมีห่อหมกไทย
อัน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 
อ่าน้ำตกโอ้แซ่บแซ่บค่ะ เข้ามาเด้อ
คุณคุณนายเหียนขายของ คุณนายเหียนนะคะ
เขาว่าขายเขาบอกบอกว่าอร่อยค่ะ
ไม่ใช่หื่นนะคะเหียน <laughs> มึงรู้ยาย ยายอย่าเบิ่งนะยาย
บ้านเราก็มีเขาก็พอสะอ่อน
บ่มึงเนี่ย
นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่
เบิ่งนะยายจะเบิ่งนะยาย
โอ้ยแต่สะอ่อนเนาะค่ะเนาะ
ดูนะคะดูนะคะคุณคุณคุณนายป้อม
คุณเฮียนคุณเฮียน
คุณนายเฮียน
คุณนายยาวเขา
คุณ
คุณนายยาวเขานี่ปลูกเองค่ะ
อันอันนี้มันอยู่ในอันนั้นนี่นี่อันนี้มันมันอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นนะมันมันห่ม
คุณ คุณนายยาวกับคุณนายเหียน
มันห่มนี่ข่อยก็เลยหดออกออกให้เจ้ากินนี่มันห่มมันอยู่ใต้ต้นบะอึอันนั้นมันจะบ่ใหญ่อะนะ
ว่า
หอมป้อมก็มีเด้อค่ะ
น้ำตกห่อห่อหมกไทย
หอมป้อมอยู่ในพี่เด้อหอมป้อมท่านด้านล่างเด้อหอมป้อมอยู่ในนี่เด้อ
โอเคโอเคห่อหมกไทยค่ะพี่น้องนี่
ป้าตัว สาวเหียนเราเป็นตะรวยเนาะทั้งเฮ็ดงาน
ได้ได้ค่ะ ค่ะรวยรวยค่ะนั่งมีเงินเออ
ทั้งเฮ็ดงานอันอันเราเอาทุกอย่างเด้อพี่น้อง
ผู้ใดผู้ใดเอาเบิดละค่ะผู้บ่าวก็เอาค่ะ
เราเอาทุกอย่าง อัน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 ของของอันบ่หนีภาษีกันหนีภาษีเราเอาเออกล้วยกล้วยกล้วยค่ะขอให้ดังๆปังๆ
อันนี้ปลูกปลูกเองค่ะ เพื่อนปลูกค่ะ
นั่นล่ะก็สิเอา
อืม
ป้าโถยังนี่
เออแม่นหยังนี่นี่ก็กล้วยค่ะป้าโถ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 
ไปไปเฮ็ดงานเฮาก่อน
เอาอย่ามาด่ากันเด้อ
บ่ได้ดอกมื้อนี้ว่าก็จะฮอดวันศุกร์แล้วมื้อนี้วันพฤหัสวันดีแล้วก็วันนั้นโอ้ยงามงามงาม
ไม่ ไม่มีผู้ด่าดอก ท่านมีผักปานใดเด้ค่ะ
ปลอดสารนะพี่น้องปลอดสารสดจากสวน
บ่ได้อั่น
โตวันโตคืนนั่นนะ
บ่ได้ใส่หยัง
พักคืนเดียวดิพี่น้องนี่
บ่ได้ใส่ยาใส่เต้ายาโคดีดอนค่ะ
พังคืนเดียวดินี่พักคืนเดียวดินี่คืนเดียวใหญ่บัดใดจ้ะ
เออ พากันถ่ายแต่คลิปอยู่นี่แหละค่ะบ่ได้เฮ็ดงานแต่ละบัก
อันนั้นเจ้าได้อันอันอันกัดหินเจ้าไม่ค่อยเอา
อ่าหลายตัวละผักซี่นี่โอ้
ซี่หลายแล้วเนาะ
ที่โอ
อือพุ่นน่ะหินแม่หินแม่พุ่นน่ะ
้ พูดนะโอ้ผักซี่ค่ะผักซี่เราปลูก
หินแม่เจ้าเบิ่งนะหินคืนเดียวนี่เมื่อวานก็เด็ดมื้อนี้ขึ้นเมื่อคืนนี่ที่นั่น
บ่ ผู้ใดผู้อื่นบ่ทันได้ขึ้นเด้แน่บ่
เจ้าเบิ่งนะขึ้นเมื่อคืนนี่เด้อันนี้เจ้านี่ก่อนึงนี่เออ
บ่อ๋อ ใส่บ่มีก่อ
มันอันนั้นอืมได้ก่อนึงแต่ว่ามัน
มาเถียงกันอยู่นี่แหละอย่ามาเฮ็ดเด้อ เนี่ย
เบิดแล้วล่ะเบิดยังอยู่บ่ยังอยู่บ่พักซี่บ่เอออันคือยังว่าพักคืนเดียวเนาะ
การเฮ็ดก็สิอยากเฮ็ดนำเออ เบิดแล้วเบิดแล้ว บ่
เออพักคืนเดียวมันจะมันแซ่บไหมเออเพราะว่ามันใหญ่คืนเดียวไหมพี่น้องงามงามพี่น้อง
อืม อ๋อ มันแซ่บอยู่ผัก
ผักโอติยางามงามพี่น้องผักโอติยามีแต่ยอดบุงมกโอ้ย ต้มอร่อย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 มันมีแต่ยอดงามมีแต่ยอดงามโอติยาโอติยาผักผักจ้าผักปลอดสารสดจากสวน ถ่ายติดภาพภาพนี้มา <laughs> ไม่รู้ภาพอะไรเนี่ย ฮะ ใครเห็นเหมือนฉันไหม ฉันถ่ายภาพติดภาพอันนี้มาเนี่ย เป็นยังไงเนี่ยลูกใครเนี่ย ลูกอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย มีใครเห็นเหมือนฉันไหม ฉันติดสูฉันถ่ายตัวติดตัวอะไรมาเนี่ย <laughs> ฉันถ่ายติดตัวอะไรมาเนี่ย <laughs> เขาถ่ายติดภาพอะไรเนี่ย เขาถ่ายติดภาพนี้มาเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ฮะตัวอะไรเนี่ยตามมันวิ่งกิ่งเนี่ย ไอ้ตัวเงินตัวเงินตามมันวิ่งกิ่งถึงดอนดับตาปี เขาเขาถ่ายติดภาพนี้มา ตัวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฉันถ่ายติดภาพตัวนี้มาตัวอะไรเนี่ยก็เป็นลูกใครเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย มองทำไมไม่รักหรือมองทำไม มองทำไมไม่รักหรือมองทำไม มองอะไร มองจะมองทำไม มองทำไม รักฉันไหมนะมองทำไมไอ้เนี่ยแอบอยู่เนี่ยฮะ ลูกเต้าเราใคร มีใครรู้จักไหม ฮะ ฮะตัวอะไรเนี่ยอยู่ในโพรง อ่า ลูกแมวเป่าหรือเปล่าเนี่ย ลูกใครวะเนี่ย นางงอน
ผักกาดหินเคยกินกันบ่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินบักตำบักฮงกับผักกาดหินนั่นแหละ ตั้งแต่น้อยค่อยบ่มากิน เขาว่าผักกาดหินมันแซ่บค่อยเฒ่ามากค่อยๆกินได้พี่น้องแต่กี้ค่อยบ่กินมาเด้อพี่น้อง มากินผักกาดหิน ผู้ใดบ่เคยได้กินมากินผักกาดหินกับตำบักฮง ผักกาดหินเมืองไต้หวันเขาเอิ่นอาซาบี <laughs> อาซาบี มาเด้อพี่น้องมากินตำบักฮุงกับอาซาบีเอาบ่แม่นพูดผิดพูดผิด มาเด้อพี่น้องมากินผักกาด หิน กินกับตำบักฮุงหรือว่าส้มส้มตำกับตำผักกาดหิน มาเด้อพี่น้องมากินผักกาดหินผู้ใดบ่เคยเห็นผักกาดหินหินนี่นี่นี่ผักกาดหินอยู่ไต้หวันเด้อจ้าเขาเอิ้นอาซาบีว่าซ่านพี่น้องใหญ่แล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องมากินต้มผักส้มตำบักสมกับผักกาดหิน
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่
รถผู้จัดรถรถยังกับรถรถยังกับผู้จัดการ
<laughs> รถเต่าน้อยค่ะมันตัดหญ้า
เต้าน้อยผู้จัดการโอ้น่ะเราสิมาหาระวังเราสิมากินเจ้าเด้นั่น ยายพร้อมระวังมันจะมากินเจ้าเด้นั่น
อันเอิ้นมาก็บ่อยากมาพี่น้องโอ้ยจะแม่นเลาย้านแรง <laughs> ย้านรถ
มองดูมองดูเราถอยมองถอยมองเราถอยเอ้ยน้องเจ้าก็เห็นว่ารถรถไถน้อยเขาใช้เขาเขาเอารีโมทเฮ็ดดอกน้อยๆนึงเอามัน
คนไทยก็ซี
เอามันก็ไถได้หลายอยู่ได้หลายยายคนนึงหันข่อยมาก็ไถได้หั่นตั้งว่าหลายแล้วเนาะ
คนไทยก็ซีเรียสอะ <laughs>
โอ้ยโอ้ย <laughs> เขาเช้าสิเฮ็ดให้มันสั่นๆลงอ่ะนะ รถน้อยรถน้อยเพิ่นถอยไปถอยมา
แต่ว่าคัน ยายแต่ว่าคันตัดหญ้าแบบว่ามันมันมันบ่สูงขึ้นดอกมันสิดีเดะ
มัน มันคันน้อยแล้วผู้ใดสิเข้าไปนั่งได้ล่ะหั่นคันบ่แม่นอันใส่รีโมท
เขาใช้รีโมตยาย
อันใส่รีโมทนั่นล่ะคันแม่นอันใส่รถเข้าไปบ่ได้แล้วตุ๊กตาน้อยครับ
บ่หญ้าหญ้ามันสูงโพดยายคันหญ้าบ่สูงมันสิตัดสวยนะ
มันจะสูงกว่าอันนั้นมันก็สูงกว่าอัน
อืม เห็นบ่ล่ะถ่ายแล้วเห็นบ่
เห็น
โอ้คันบ่อยากเด้
รถที่เหยียบเจ้า รถที่เหยียบเจ้าย้ายมันถอยมาแล้ว คันน้อยๆนี่พี่น้องถ้ามันข่อยบ่ขยายคันน้อยๆนึงเห็นว่าข่อยบ่ขยายคันน้อยๆนึงตัดหญ้าค่ะน่าคือไอ้อะน่ารักเด้อรถคันน้อยๆ
คืออ้ายเออ
<laughs> รถตัดหญ้า
คือว่าน่ะ
อ่าคือไอ้บ่ยายไผเจ้าเลย
ใช่อยู่ เออค่ะ
เจ้าจีเจ้าจีจ้องมา
เออ
เจ้าจีพัด มันก็ว่าไปแล้ววันนี้ คันน้อยๆนี่ล่ะ <laughs> เออบางนั้นรถถ่วมหญ้าเนาะ เมื่อวานเขาดันนกหลายหลายวัน อันนี้วันไป
เออ เออแม่นแล้ว
อันนี้
แต่ว่ามันก็บ่ดีคือมือล่ะวะแต่ว่าก็
มันเขาก็เห็นทดลองกันล่ะทดลองสงสัยของงานเขาสิทดลอง <laughs> รถงามรถงามพี่น้อง
เออรถตัดหญ้ามีโรงงานดิฉันค่ะ
โรงงานเขาแต่เขาเฮ็ดทดลองหนึ่งใดคือมันมันเป็นแต่ตะหักแต่สนุก
นี่ได้
แต่แต่ว่าสูก็สูใหญ่นะไปละนั่น
อันนั้นๆๆเห็นบ่เห็นบ่
ของใส่เข้าอย่าคล่องเฮ็ดละ
เออเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
<laughs>
<laughs> อ๋อๆๆๆมันมันก็ไม่ได้เท่าไรนะมันก็ไม่เหมือนกัน
มันแล่นไปแล่นมาเด้อืมรถคันใหญ่พี่น้องซ้ำเตานี่ล่ะ
<laughs> มันตัดหญ้าค่ะ
รถโรงงานเขาเจ้าเฮ็ดทดลองหรือจังใดเขาเจ้าเอ้าแต่ว่าเขาก็ตัดได้หลายนี่แหละยายพุ่นน่ะ
บ่แม่นอันนี้หญ้ามัน หญ้ามันขึ้นสูงโพด
พุ่นน่ะเขาก็ตัดขึ้นหลายนี่ล่ะ
เด้
เออดอกไม้ก็งามงามพี่น้อง
นี่ยายถ่ายเอาทางนี้ดอกไม้
ไป
นี่ๆๆที่โรงงานบ่เปียก
ดอกไม้งามเนาะ บ่ไปใส่เอารถน้อยเขากันนี่
ค่ะ
รถน้อยแล้วถอยไปถอยมาอย่างไหนเนี่ย กินหญ้าบ่ได้เต่าน้อยกินหญ้าไหนเขาเห็นบ่
เขาใส่ เต่าหน่อยเต่าหน่อย
เออแต่ยามยังว่าเบิ่งเลยเนาะ <laughs> อันนี้มันไปแล้วมันกินหญ้า
เขาใส่รีโมทอ่ะ
เออเขาใส่รีโมทน่ะมันไปมันไปแล้วไปเฮ็ดไข่
ย่ายย่ายถ้าเอาต้นใหญ่ๆนี่แม่น้อย
หืม บ่แม่นข่อยถ่ายเอารถก่อนเพราะว่าข่อยขยายอยู่รถมันคันน้อยมันต้องขยายรถคันน้อยเขาบอกพี่น้องขนาดขยายยังส่ำนี้เด้เนี่ยรถ
ๆรถตัดหญ้า
รถตัดหญ้าพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเขานะ
<laughs>
อยู่โรงงานเขาเฮ็ดตั้งแต่อยากหัวพี่น้องไปไปย้ายพอแล้วเขาไปเฮ็ดงานเขาเขาสิว่าให้
อย่าบ่าบ่ว่ากันดอกบ่มีผู้ใดว่ามีแต่ผู้หัวเราะยิ้มกันเขาก็ดีใจ คลิปข้อยก็ว่าเบาๆ
เบิ่งดูเบิ่งดูเอ้าอย่าเว้าแม่ล่ะคนดอกคลิปอยู่แหม
เอออันละมันลงคลิปแล้วมันดีน่ะ
ป่านนี้อันนั้นแหละคันลงคลิปแล้วสิด่ากันโลด <laughs> อันเบิ่งดูเอ้าล้อแล้วคือแต่อยากหัวคือจังล้อรถไถนี่แหม
ได้แล้วเนาะเออ ลงคลิปด่ากันแต่มันดี
ถ้าเฮ็ดคือจังล้อรถไถเอ้าจะแม่นคืออีอันนั้นเนาะ
ด่าจั่งใดเว้า